อดข้าว 18 ชั่วโมง กินมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ 8 พร้อมน่องไก่ 20 น่องครับผม
โอ้ย
ดูครับไก่ อร่อยเฉย
เย็ดคี หืม
โอ้โห โอ้โห
หืม
พี่เสือมาแล้ว ไม่เสือมาแล้วอร่อยเฉยอร่อยเฉยอร่อยเฉย สวัสดีครับผมวันนี้กับผมนะครับ เสือกับผมแล้วก็อยู่กับ
เหมืองครับ
วันนี้ครับมาแล้วครับมาม่าเผ็ดคูณ
อือหือ
2 ทั้งหมด 4ห่อเป็นคูณ 8 ครับผมทุกคน เป็นอะไร
อ้าวผมอยากทำตาม
ไม่เป็นอะไรทำไมต้องให้พี่กินเผ็ดอีกแล้ว
เอาก็พี่อยากกินผมก็เสนอมาให้
มาม่าโคตรเผ็ดคูณ 2 พร้อมกับไก่ทอดน่องใหญ่ๆ
ใช่
ตัวใหญ่ๆอีก
อือหือ
20 ชิ้นครับผมทุกคน
โอ้โห
หมดแล้วนะตังค์อะ <laughs> จัดเต็มกันเลยจะไหวหรือเปล่า
ใช่ ไหวอยู่แล้วครับชิวขนาดเนี้ย
ผมอะทุกครั้งเลยนะ
อ่ะ
ต้องแบบ <laughs> แล้ววันนี้ไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
อือหือ
ตั้งแต่เมื่อคืนประมาณตอนนี้น่าจะประมาณอดข้าวไปประมาณ14
แซ่บ
ชั่วโมงได้เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ใช่
1 1 1 2 3 4 5 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 เที่ยงบ่าย 1 บ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 4 5
กี่
18 ชั่วโมง
โอ้โห แสบแน่นอน
อดข้าว 18 ชั่วโมง กินมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ 8 พร้อมน่องไก่ 20 น่องครับผม้
โอ ย
มาแต่ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยเขมรคนลาว
ใช่ครับ
กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม ญี่ปุ่น เกาหลี อินโดนีเซีย อเมริกา ญี่ปุ่น บรูไน
ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่
ครับ
ให้การสนับสนุนแล้วก็ยังเข้ามาดูเข้ามา support พี่เสือกับน้องนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ชอบเม้นต์และกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่กดไลค์
ใช่ครับ ใช่ครับ แม่นเลย
แล้วก็คอมเมนต์นะครับให้พี่เสือเป็นกำลังใจที่แบบดีๆมากๆเลยนะครับโอเคทุกคนมาวันนี้เราจะไปแซ่บๆครับผมมาพี่น้องเบิ้งครับอุ้ย안녕하세요
ใช่ครับ ใช่ อืม เออสวัสดีผมเมืองครับ
안녕하세요
อันยูสมาโล
ไอมาเป็นนันเดย์
เนี่ยไอชิบะกบะสกันมา
นันเดย์น้องกายนันเดย์
เนี่ยแมน
แมนยูครับเฮ้ย
เอา
แล้วตลกอะ
เออ
มากินเลยดีกว่าอ่ะพี่อาจารย์
ขอบคุณครับ
มาพี่น้องเบิ้งครับพี่หยิบให้เลยให้น้องก่อนเลย
โอ้ยขอบคุณครับพี่ชาย หืมกินไม่แค่น้ำหน่วยเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวให้ตายายไป
นะ อืมดู10 ล้าน 10 ล้านวิว10 ล้านวิว20 ล้านวิว30 ล้านวิว40 ล้านวิว
ทุกคนครับแล้วเราก็มีนมเพื่อกันเผ็ดด้วยนะครับนี่มาครับทุกคนโอ้โหทุกคนแดงแป๊ด
โอ้ย
โอ้โหทุกคนดู แล้วก็วันนี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยเม้นต์นะครับผมชื่นชมพี่เหมิงหน่อยนะครับ
อ่า อืม
วันนี้นะครับผลการเรียนออกแล้วนะครับได้เกรดเฉลี่ยทั้งหมด 1.58 หยอกได้เกรดเฉลี่ย
<coughs> เอ้ย ไม่ใช่ครับ
3.85 ครับผม วันนี้ก็เลยมาเลี้ยงอาหารเกาหลี
ครับผม อืม
ไม่เดี๋ยวมีเลี้ยงอีกไปดูใน TikTok ไปดูใน
อ่าอุ้ย
TikTok เดี๋ยวทำคอนเทนต์ลง TikTok ไก่
ครับพี่ ขอบคุณครับโอ้โหแก่โคตรน่ากินอ่ะกินอะไรได้ไหมเนี่ยหิวจะมัดเลย
นี่ครับทุกคนดูเส้นแดงแป๊ด อุ้ย มีไก่ด้วยครับ
ใช่ครับ
ดูครับไก่
อืม
อร่อยเฉย
เย็ดขี้
มาครับทุกคนมากินด้วยกันครับผมอาหารเกาหลี
เนี่ยครับ อืม
โอ้โห โอ้โห
อืม
อุ้ยเผ็ดมาก
อืมใช่มันคูณสอง อยู่นะซื้อนมมาเหมือนกันนะ นี่ไง อือ
สู้โคยโหเผ็ดออกร้อนเลยอ่ะ
ใช่ครับ อือ
ขอชื่นชมเลยนะคนที่แบบว่ากินแบบพวกนี้ได้แบบสบายๆอ่ะ
ไม่ต้องมองหาใครครับข้างๆนี่ครับสบาย ครับผม นี่ครับ
แล้วก็พี่บอยเนาะ
อืม
พี่บอยกินเผ็ดมากคิดถึงพี่บอยเลย
ใช่ครับ ถ้ามีพี่บอลนี่รับจบให้เลย
ใส่พริกเพิ่มด้วย
อืม
ยอม ไปครับ เผ็ดถ้ามีไข่ออนเซ็นอ่ะช่วยได้เยอะเลย
ใช่เหรอ
ครับ
อืม
ทุกคนผมเผ็ดอ่ะ มีหลายคนถามว่าพี่บอยหายไปไหน
พี่บอยกลับไปอยู่บ้านนะครับช่วยแม่ใช่ไหมที่พี่บอก
ไปดูแลแม่นะครับแล้วก็ทำงานอยู่ใกล้บ้านครับ
ใช่ อืม
วันที่พี่บอยไปพี่เสือก็ร้องไห้เลยนะ
อืม ก็ผูกพันเนาะอยู่ตั้งหลายปีใช่ไหม
ร้องไห้คือก็แบบว่ารู้สึกว่า ใจหายอ่ะอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็เคารพการตัดสินใจของน้องครับเพราะว่าน้องก็ต้องมาดูแลแม่เนาะ
ใช่ ใช่ มีหน้าที่อ่ะ
อ๋อ
ไปเลย
ไม่เกลือไม่ไหวแล้ว
อ๋อ อย่าบอกนะว่าให้ผมกินคนเดียวหมดเลยโอ้
เราช่วยแต่ว่าพี่กินท้ากินเรื่อยๆทุกคนดู
น่า
ไก่ดู ได้
อืม ไม่กินเผ็ดนะ แต่แบบเวลาทำคลิปอะอยากจะกินแต่ของเผ็ด นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจัดเลยดูดิคำโอโออะจัดเลย
โห จริงเหรอ
อืม
คน
ชอบอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย
เผ็ด
อือหือ
อ๋อ
ครับ อืม
อร่อยครับอร่อย
ครับ
ไก่ทอดเกาหลีฮะ
มันมีไก่ทอดญี่ปุ่นไหมพี่
ไก่ทอดไทย คนไทยทอด มีคำถามอะไรถามพี่ไหมนะคุยกันดีกว่าทุกคนมาตอนเรียนม.ต้นกับเรียนตอนเนี้ยสายอาชีพอันไหนสนุกกว่ากัน
อืมความชอบผมชอบแบบสายอาชีพมากกว่าเหมือนแบบว่ามันเรียนแค่สองคาบแต่ว่าคาบหนึ่งอ่ะเรียน4 ชั่วโมงก็คือลากไปจนถึงเที่ยงแล้วก็ตอนบ่ายก็ลากไปจนถึง5 โมงหรือว่า6
อืม
โมงอะไรประมาณนี้ผมชอบแบบนี้
เรียนแบบ วิชาเดียวยาว
ใช่เพราะว่าแบบไม่ต้องเดินขึ้นลงขึ้นลงไปมาแบบเหมือนแบบมัธยมอ่ะนะครับ
ๆเองเดินขึ้นลงเหรอ
ใช่เพราะว่าแบบอืม
ของพี่เหาะ
โอ้โห ไปหมดแล้วมึงอ่ะ
ต่อไปครับเราจะมาแชร์ประสบการณ์
อ่า
รักครั้งแรกของเรา
อ่า
เอาชอบก็ได้แบบแอบชอบสาวครั้งแรกในชีวิต
อ่า
ให้เราก่อน
รักครั้งแรกผมเหรอประถมมั้งผมแอบชอบเพื่อนนี่แหละ
ประถม
เออปสองปสามมั้ง
ปอะไร ปสองปสาม
อืม
ไอเด็กแกแดด
เอ้ยเป็นอะไรขนาดนั้นเนี่ยไม่ผมไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะแต่แบบผมคิดว่าเออผมก็แอบชอบเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะต่อ แอบชอบเขาแล้วรู้สึกยังไงถึงรู้ได้ไงว่าเราชอบเขาเขารู้สึกยังไง
ไม่รู้อ่ะมันก็แบบ
เขาสวยน่ารักอุ้ยเราอยากได้อยากโดนเอาไม่ใช่เหรอ
อืม คือมันจะมีแบบตอนประถมใช่ป่ะมันจะมีแบบจัดโต๊ะอย่างเงี้ยแบบว่านั่งคู่กันเฮ้ยผมก็แบบกูจะนั่งได้นั่งคู่กับคนที่เราชอบหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออ เออ อยากนั่งเสนอหน้าว่างั้นอยากเสนอหน้าไป
เอออยากนั่ง เอ้ยคุณดูดูนะว่าใครเป็นอะไรขนาดนั้นอยากให้ผมเล่านะแต่ดูดิ
เอาแล้วก็ต้องมี
แซะไม่หยุดอ่ะ
ไม่ได้แซะก็คือแบบทำไมต้องอยากไปนั่งตรงนั้นก็ถามไง
อ๋อ
เออ
ก็ไม่ต้องแบบเสนอหน้าอะไรเออคนเขาเล่าดีดีเนาะคนดูเนาะ เราก็แบบอยากไปนั่งใกล้อย่างเงี้ยเออพอเออแต่ตอนนั้นอะถ้าจำไม่ผิดอะได้นั่งด้วยนะ
ได้นั่งใกล้เขารู้สึกยังไง
อืม โอ้โหดีใจดิแบบได้ทั้งลอกงานได้ทั้งแบบอยู่กับคนที่เราแบบปลื้มด้วย
อืม
ตอนนั้นประถมผมไม่คิดว่ามันเป็นความรักหรือเปล่านะ
ได้ลอกงานเขาเขาเป็นคนเก่ง
อืม ใช่
เด็กเรียนแต่เราเป็น
ใช่ เด็กเนี่ย
ไม่เฮียหรอกก็แค่แบบดื้อนิดนึง
อืม ใช่ไม่นิดแหละ
ไหนใครมีแบบความรัก puppy love แชร์ได้นะพิมพ์ลงมาแชร์ได้
แล้วของพี่อะของผมมันไม่เรียกความรักหรอก
ยังไม่จบยังไม่จบมันมีความรักเหมือนกันมันเป็นครั้งแรกเราไม่รู้หรอกความรักคืออะไร
อ่ารู้แล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้ว่าชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิง
โอ้บอกแม่นเลยชอบผู้หญิงครับแต่ว่าผมอ่ะคือผมอยากอยู่คนเดียวมากกว่าผมอยู่ผมแบบผมอยู่กับเพื่อนแล้วผมติดเกมผมอันเนี้ยผมไม่มีเวลาให้ใครหรอกครับแต่ว่าตอนนี้มีเวลาแล้ว เคพี่เป็นแฟนกันนะ เคพี่เป็นแฟนกันนะพี่เป็นแฟนกันนะ
ออกจากบ้านกูไป
I'm so sorry.
คุยกันต่อดีกว่าในเรื่องของพี่อ่ะ
ของพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าพี่ชอบผู้หญิงครั้งแรกอ่ะ
อืม
ตอนป .5
อืมแกแดดเหมือนกันนี่นะ
ปไม่รู้คือชอบ
อ๋อ
ป .5 สมัยนั้นน่ะผมเป็นนักกีฬาโรงเรียน
ว้ายนักกีฬาด้วย
เป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬาฟุตบอลแล้วก็เป็นตัวแทนศิลปะของโรงเรียนไปแข่งวาดรูป
อืม อุ้ยสาวชอบเลยดิเงี้ย
เป็นแบบแล้วก็เป็นคนที่แบบตัวสูงอันดับสองของโรงเรียน
อือหือ
เป็นไงน่าจะอันดับสองนะประมาณนั้นแหละแต่ว่าสูงสูงผมสูงครับ
อืม จงไปก่อน
ทีนี้ปุ๊บ ตอนเที่ยงผมก็จะต้องซ้อมบอล
อืม
ผู้หญิงเขาก็จะเล่นแบบกระโดดยาง
อ่า
เล่นกระโดดยางเล่นเตยเล่นตีอะไรสมัยนั้น
อืม
เล่นกระโดดยางเล่นอะไรใช่ปะ
ใช่
ทีเนี้ยผู้หญิงอ่ะไม่รู้หรอกว่าผมชอบ
อ่า
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นฝาแฝดด้วย
ว้าว
ตอนนี้ไม่รู้แต่งงานไปยังเขาอายุมากกว่าผม1 ปีมั้งหรือไม่ก็พศเดียวกันแหละ
อ่า
อันนี้เป็นความรักแบบน่ารักน่ารักอ่ะ puppy love ไม่ได้แบบไม่อะไรเลยนะแบบเป็นความรักที่แบบว่าชอบเขาเขินเขาอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืมน่าจะประมาณนั้นอ่ะ
ไม่ได้แต่ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเธอเราชอบเธอนะอะไรเงี้ยไม่มีครับไม่มีแต่แบบเป็นความรักที่แบบว่าตะมุตะมิอ่ะ
ใช่ อืม
ตะมุตะมิ แบบทีเนี้ย
อืม
ก็จะเขินคนเนี้ยเขินทุกอย่าง
ใช่
อยากอยู่ใกล้เขาแต่ไม่กล้าโดนตัวเขานะ
อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้มันมีครั้งหนึ่งครับ
อ่า
เล่นเตยดักเส้นอย่างเงี้ย
เนาะ
แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วหลบเขาพลาดสะดุด ปึ๊บเอ้ย
อื ม
ผมเขินไม่หยุดเลยแบบ
น่า
โคตรอายหน้าแดงแบบเขินแบบ
อื ม เล่นไปยิ้มไปดิอืม
เขาอาจจะรู้ตอนนั้นแหละทีนี้นะครับทีเนี้ยก็แบบมันก็มีแหละแบบไม่ได้กอดนะแบบแค่โดนนิดเดียวแค่เนี้ยกูเขินละ
อืม อ๋อ
เอ็งลองแบบล้มมาโดนชนพี่หนึ่งดิ
ฮะ
เขิน
อืม
แค่นี้เขินเลย
อืม
ใครเป็นมั่งเขาก็ไม่รู้ตัวหรอกจนปัจจุบันเนี้ยเขาก็ยังไม่รู้หรอก
อ่า อ่า
ทีเนี้ยผู้หญิงอ่ะเขาเล่นกระโดดยางใช่ปะ
อืม
เขาชวนก็ต้องไปเพราะว่าอยากไปอยู่ใกล้ๆเขาไง
อื ม ใช่
กระโดดยางเล่นกระโดดยางกับผู้หญิงเป็นนักบอลโรงเรียนนะแต่ถ้าเขาชวนไปครับ
อืม ใช่ เล่นอะไรเล่นหมดเลย
ทีนี้พอจบป .6
อ่ะ
ผมว่าสอบติดโรงเรียนสวคสุราษฎร์วิทยาคารแต่ว่าเขาเนี่ยไปเรียนโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน
ว้าว
นะครับ
ไม่ไกลกันมาก
ก็ไม่ได้เจอกันเลย
เออ
มาเจอกันทีวันแบบว่าวันลูกเสือ
อ๋อ
เขาก็ตะโกนเรียกอะไรกันด้วยเขินอีก
อือหือ
คณะนั้นมอแล้วนะมอนะแต่ว่าก็ปัจจุบันก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่
เป็นเพื่อนกันนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้เขามีแฟนแล้วยังหรือว่าแต่งงานไปยัง
อ่า อ่า
นะครับก็ไม่บอกชื่อหรอกแต่ว่าเขาเป็นฝาแฝดตอนนั้นนะครับ
ใช่
น่ารักน่ารักสมัยนั้นน่ารักเลย
อืม
เนี่ยประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากความรักของวัยเด็กอ่ะมันเป็นแบบ
ใช่ ใช่ มันผมว่ามันมีความสุขที่สุดแล้วนะ
puppy love อ่ะใสๆอ่ะ
อืม ไม่ได้คิดอะไรเยอะ
ไม่ได้หวังอะไรอ่ะ
อืมไม่ได้หวังอะไรทำพอโตมาหวังอะไรพี่
หวังสร้างครอบครัว
อ๋อ
รักจริงหวังแต่ง
อ่า แล้วเมื่อไหร่จะแต่งอ่ะพี่
อยากแต่งมานานแล้วไม่มีใครแต่งด้วยอ่ะ
อ่า โอ้ยเศร้าใจ
นะพวก
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีตอนอายุ50อ่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
เผ็ดมากเลย
อืม อือหือ
โหดูหน้าพี่แดงเลย
อือหือเหมือนหมูกูลอง
ผมยกให้น้องหมดเลยนะ ก็ไม่เป็นไรให้ไปนะครับ
อืม มันหมูกินลำเลยเนี่ย
ยังไงก็ต้องขอเตือนน้องๆนะครับว่าอย่าทำตามถ้าจะกินมาม่าเผ็ดหรืออะไรเงี้ยควรกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยตอนเช้ารองท้องอะไรให้เรียบร้อยก่อน
อืม ใช่เลย ใช่
นะครับโอเคนะก็วันนี้นะครับก็พี่เสือขอกินเท่านี้นะครับไม่ไหวแล้วเริ่มแสบท้องแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปหานมกินให้หมดนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็เดี๋ยวทั้งหมดนี้เราไม่ได้เอาทิ้งนะเราก็จะพี่เห
ใช่ ครับ ครับเก็บไว้กินอ่ะ
มืองกินนะครับ
นะผมกินอยู่แล้วตอนดึกๆอ่ะอืม
ไม่ไหว ใช่เนี่ยแล้วก็จะมีไก่ไว้นี่ก็แบ่งไว้นะครับโอเคยังไงวันนี้นะครับขอตัวไปละสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย